จังหวัดชลบุรีปฏิบัติตามข้อปฏิบัติควบคุมโควิด สิบเก้า ตามศบคชุดใหญ่ พร้อมเสริมมาตรการเข้มตั้งด่านตรวจนายภัครธรณ์ เทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้เรียกประชุมนะคะคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดประเมินข้อปฏิบัติตามศบคชุดใหญ่ จังหวัดชลบุรีเป็นหนึ่งในหกจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มถูกควบคุมสูงสุดนะคะหลังจากพบผู้ติดเชื้อรายใหม่อย่างต่อเนื่องวันละไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนส่วนใหญ่นะคะมาจากคลัสเตอร์จากกลุ่มสถานบันเทิง โดยทางด้านของศบค หรือเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคติดต่อนะคะโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนั้นเป็นประธานคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อได้ให้ข้อมูลค่ะว่าจากการควบคุมการแพร่ระบาดตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดในระลอกใหม่ตามมาตรการคือเน้นย้ำให้ทุกคนยังคงต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยเมื่อออกนอกเคหสถานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะห้ามมีกิจกรรมรวมคนเกิน ยี่สิบ คนร้านอาหารเปิดถึงแค่สามทุ่มงดรับประทานในร้านแต่ว่าให้ซื้อกลับบ้านได้ร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านโต้รุ่งปิดเวลาห้าทุ่มศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้าปิดสามทุ่มสถานบริการสถานบันเทิงปิดทุกแห่งปิดการใช้สถานที่จัดการเรียนการสอนหรือทำกิจกรรมรวมคนจำนวนมากปิดสถานที่มีกิจกรรมเสี่ยงยกเว้นสถานที่เล่นกีฬากลางแจ้งให้เปิดถึงสามทุ่มนะคะและแข่งขันได้แต่ว่าห้ามมีผู้เข้าชมค่ะ โดยเฉพาะการเดินข้ามจังหวัดต้องมีเหตุและความจำเป็นโดยคณะกรรมการโรคติดต่อชลบุรีมีมติเสริมด้วยคำสั่งตั้งจุดตรวจทุกอำเภอ เน้นคนชลบุรีจะเดินทางเข้าออกต้องมีเอกสารรับรองจากหน่วยงานผู้นำชุมชนหรือนายอำเภอส่วนผู้เดินทางเข้ามา ไม่ต้องมีเอกสารรับรองนะคะแต่จะต้องสวมหน้ากากอนามัยต้องตรวจวัดอุณหภูมิสแกนไทยชนะหรือหมอชนะ นอกจากนี้ยังได้มีคำสั่งงดให้บริการเตียงผ้าใบกับร้านขายอาหารริมชายหาดด้วยค่ะเพื่อให้สอดคล้องกับร้านอาหารทั่วไปเพราะเข้าข่ายนำไปนั่งรับประทานรวมกันพื้นที่ชายหาดชายทะเลอ่างเก็บน้ำทุกแห่งเปิดให้ทำกิจกรรมพักผ่อนเล่นกีฬาหรือออกกำลังกายเพียงเท่านั้น กำหนดประกาศใช้คำสั่งกรรมการโรคติดต่อในวันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปค่ะ
ตรวจเชิงรุกมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราออกตรวจเชิงรุกมากขึ้นก็จะทำให้พบผู้ป่วยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่ง การตรวจแล้วพบผู้ป่วยจำนวนมากเนี่ยเราถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นะครับเพื่อที่จะได้มีการคัดกรองพี่น้องประชาชนในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยให้หมดได้โดยเร็ว นะครับซึ่งทางทีมงานสาธารณสุขเนี่ยก็ได้คาดการณ์ว่าตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็อาจจะอยู่ในช่วงนี้ช่วง สองสาม วันนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราตรวจคัดกรองจนครบแล้วเนี่ยตัวเลขก็จะเริ่มลดลงนะครับก็จะเป็นการควบคุมโรคได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็อยากให้ทุกๆคนได้ทราบว่าเนื่องจากการตรวจเชิงรุกนะฮะมีการตรวจเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเลยทำให้ตัวเลขที่เราพบผู้ป่วยเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับการที่ตัวเลขเพิ่มมากขึ้นเนี่ยทำให้เราได้สามารถค้นหาผู้ป่วยได้มากขึ้นนะครับ
แล้วแสดงว่าเดี๋ยวสักสักระยะหนึ่งเราจะเห็นตัวเลขที่มันค่อยๆลดลงของชลบุรีหรือเปล่าคะท่าน
ถูกต้องครับพอจำนวนผู้เสี่ยงเนี่ยค่อยๆลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้การตรวจนะจำนวนของผู้เสี่ยงมันก็จะลดลงไปตามไปด้วยเนื่องจากเราค้นหาเชิงรุกมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้นในช่วงต้นแล้วหลังจากนั้นมันก็จะทยอยลดลงนะครับ
แล้วพอสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ค่ะทางจังหวัดชลบุรีมีมาตรการอะไรออกมาเพิ่มเติมอีกไหมคะท่าน
คือในส่วนของจังหวัดชลบุรีนะครับเนื่องจากจำนวนผู้ติดเชื้อของเราเนี่ยมีจำนวนมากนะ สองพัน กว่าคนแล้วนะฮะตั้งแต่ต้นเดือนเมษาเป็นต้นมาเนี่ย ทางศบคได้ประกาศให้เราเป็นพื้นที่สีแดงเข้มงวดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการต่างๆที่เราออกมาเนี่ย เราก็ต้องทำให้สอดคล้องนะครับกับในส่วนที่ทางศบคกำหนดนะฮะอย่างที่พวกเราได้เห็นนะครับว่า ในพื้นที่ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารก็จะมีการให้ซื้อกลับไปทานที่บ้านนะฮะการปิด สิ่งต่างๆเนี่ยก็ทำตามมาตรการที่ศบคกำหนดนะครับและในส่วนของจังหวัดชลบุรีเราได้เพิ่ม ในเรื่องของมาตรการนะครับในเรื่องของ ชายหาดในเรื่องของสวนสาธารณะในเรื่องของพื้นที่บริเวณอ่างเก็บน้ำหรือถนนเลียบทะเลเนี่ยเราให้ใช้เฉพาะเพื่อการออกกำลังกายเท่านั้นนะครับซึ่งท่านนายกเมือง pattaya เนี่ยท่านก็ได้นำเสนอนะครับว่า ในส่วนตรงนี้ก็อยากให้ทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการทุกๆอันนะครับว่า เมื่อมีการห้ามนะฮะรับประทานอาหารเนี่ยเราก็เกรงว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยจะซื้อจากร้านอาหารแล้วไปใช้พื้นที่บริเวณชายหาดหรือในสวนสาธารณะเนี่ยเป็นที่รับประทานอาหารซึ่งเราก็ไม่อยากให้เกิดภาพอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้เรากำหนดว่าให้ใช้เป็นพื้นที่สำหรับการออกกำลังกายเท่านั้นนะครับเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการไปรวมตัวของพี่น้องประชาชนนะครับ
แล้ว